โอเคครับ มาที่หุ้นเด่นแล้วเดี๋ยวไปตอบคำถามที่เหลือกันนะฮะ พยายามอย่างที่บอกช่วงนี้พยายามเลือกหุ้นแบบตัวใหม่ๆให้นักลงทุนแบบ ไม่เบื่อกันนะไม่งั้นก่อนหน้านี้เราจะเลือกแบบ เอ่อ ซี พี โอ ซี พี เอ็น เอ่อโรงพยาบาลวนๆกันอยู่ประมาณนี้เดี๋ยว เอ โอ ที เดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยเอาหุ้นตัวใหม่บ้างแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงแบบ เอ่อ festive season นะช่วงจับจ่ายใช้สอยปีใหม่นะครับก็เลยเลือกตัว COM7 มาแนะนำเลยเพราะว่าราคาหนึ่งก็คืออยู่
อืม
ทรงค่อนข้างต่ำ
ครับ
นะครับขอไปดูกราฟราคาก่อน COM7 ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าราคาอยู่ในโซน
ยืนนะ อืม
โซนล่างมากนะครับที่ผ่านมาคือแกว่ง sideway down มาเนี่ยประมาณร่วมๆสองปีละนะครับแต่ถ้าเรามาดูช่วงท้ายๆเนี่ยจะเห็นว่า เอ่อราคาของ COM7 เนี่ย ไม่มีจุดต่ำสุดใหม่ นะครับ ลงมาแตะ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ปุ๊บเด้งกลับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้สัญญาณดีขึ้นคือไม่มี low ใหม่นะครับสองก็คือกำไร คิว สี่ เนี่ยน่าจะ เร่งขึ้น Q on Q นะครับส่วน year on year เนี่ยลุ้นๆลุ้นๆว่าอาจจะทรงหรืออาจจะโตได้นิดหน่อยก็คืออาจจะแบบศูนย์บวกลบนะครับถ้าไม่ลบนิดหน่อยก็บวกได้นิดหน่อย แล้วก็ได้อานิสงส์จาก ยอดขาย iPhone สิบห้า นะครับที่เปิดตัวมาตั้งแต่เดือนกันยาเนี่ย
อืม ครับ
ก็ได้ไตรมาสสามไปหน่อยหนึ่งละไตรมาสสี่เนี่ยน่าจะได้เต็มไตรมาสนะครับเพราะฉะนั้นกำไร
ครับ
คิว สี่ น่าจะดูดี กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือไตรมาสที่หนึ่ง จะมีเรื่องของตัว e-receipt นะครับที่จะให้พวกเราเนี่ย
จะไปซื้อสินค้าลดหย่อนภาษี
สำหรับคนที่ สำหรับคนที่จะไม่ได้เงินดิจิตอลซึ่งตอนนี้
อ๋อ
ยังไม่รู้นะครับว่า ว่าจะได้ไหมนะเงินดิจิตอลเนี่ย
<chuckles>
หรือว่าเขาเปลี่ยนแล้วว่าได้ทุกคนหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าสำหรับ e-receipt เพราะว่าเงินดิจิตอลมันไม่มันสรุปมันไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้
ไม่รู้ว่าได้ได้เปล่า
นะครับก็คือสามารถซื้อสินค้านะครับที่ออกใบกำกับภาษีเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
ครับ
ลดหย่อนได้ ห้าหมื่น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หลายคนอาจจะกำลังแบบ เล็งอยู่
อืม
นะครับหรือว่า พยายามแบบว่า ข่มใจไม่ให้ซื้อตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวไปซื้อเอาวันที่หนึ่งมกรา
อืม
นะครับ ซึ่งพอเม็ดเงินมันเป็น ห้าหมื่น แน่นอนว่าสิ่งที่จะเป็นเป้าในการถูกใช้จ่ายเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้า
เครื่องใช้ไฟฟ้า
นะครับ
ที่พวกสิ่ง
ซึ่งรวมถึงโทรศัพท์มือถือด้วยมันก็จะมีพวกเนี้ย
อิ อืมอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆอืม
แอร์ทีวี มือถืออะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเราคิดว่า
ใช่
COM7 น่าจะได้ประโยชน์นะครับดังนั้นเนี่ย
ครับ
ในแง่ของทิศทางโมเมนตัม คิว สี่ ดี คิว หนึ่ง น่าจะดีต่อเนื่องนะครับแล้วก็ กำไรนะ ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยที่เรียกว่าเป็นปีที่ พักตัวแล้วกัน
ครับ
โตแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปีหน้าน่าจะกลับมาโตได้ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในแง่ของกำไรก็คือมันจะกลับมาเร่งขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วก็ราคา COM7 นะอย่างที่บอกคือลงมาในเลเวลเนี้ยยี่สิบสามบาทกว่าเรียกว่าต่ำสุดในรอบ ต้องย้อนกลับไปนู่นเลยฮะ
โอ้โฮ
ช่วงโควิดเลยอะ
เออโควิดเลย
นะครับก่อนโควิด ช่วงโควิดเลยอะที่จะเห็นราคา COM7 เนี่ยในระดับนี้นะ เดี๋ยวผมขอเปิดใน Aspen ดีกว่า ให้มัน เอ่อชัวร์ๆนิดนึงนะว่า มันไม่มี dilution คือ COM7 เขาเคยมีแบบเหมือนแตกพาร์ไหมถ้าผมจำไม่ผิดอะ เนี่ยเราจะเห็นว่าราคา COM7 เนี่ย ย้อนกลับไปเนี่ยก็คือต้องเป็นช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบ เลยอะราคาเนี่ยนะครับคือก่อนที่เขาจะ
อืม
shoot ขึ้นมาแรงๆเนี่ย ตอนนี้เทรด พี อี แค่ สิบหก เท่า
ครับ
นะครับ สิบห้า เท่ากว่า สิบหก เท่า ซึ่งเราก็เห็นกันอยู่ว่าในอดีตเนี่ย COM7 เคยเทรดแบบ สามสิบสามสิบ
สามสิบเลย
กว่า ซึ่งเราไม่ต้องเอาถึงตรงนั้นก็ได้แต่เราคิดว่า
ครับ
สิบห้า สิบหก เท่าเนี่ยค่อนข้างที่จะ
อืม
ถูกแล้วนะครับก็เลยหยิบมาแนะนำนะครับเป็นหุ้นเด่นวันนี้นะสำหรับ
ครับ
COM7 นะครับ story คือโมเมนตัมกำไร คิว สี่ คิว หนึ่ง ดีนะครับปีหน้าน่าจะกลับมาเห็นการเติบโตที่เร่งขึ้น แล้วก็
ครับ
พี อี ราคาตรงนี้แค่ สิบห้า สิบหก เท่าแค่นั้นเอง
ครับ
นะครับราคาเป้าหมายเเสียให้ไว้ สามสิบ บาทนะครับก็มี upside อยู่มาสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับก็แนะนำซื้อเป็นหุ้นเด่นวันนี้นะครับ
อา ครับ
แล้วก็บริษัทร่วมเขาคนหนึ่งที่เขาถือ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือ เอ็น แคป จากที่เคยเป็นตัวฉุดนะนะคะ ตอนนี้ก็คือไม่ได้บอกว่าดีขึ้นนะ แต่อย่างน้อยเนี่ยโอกาสที่ เอ็น แคป จะแย่ลงไปกว่านี้ คิดว่า downside จำกัดมากๆนะคะ COM7 เอง Synnex เองเข้ามาช่วยกันดูแล แล้วก็ที่เหลือก็คือขึ้นอยู่กับสภาพเศรษฐกิจแล้วค่ะว่าปีหน้าน่าจะเก็บหนี้ได้ดีขึ้น หนี้เสียน่าจะน้อยลงสำหรับตัว เอ็น แคป นะคะ ก็ downside ต่ำมาก
ครับ